เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาสร้าง Boot Windows นะครับด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับโปรแกรมที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น Rufus นะครับผมเวอร์ชันที่ใช้ในตอนนี้ก็จะเป็น 3.14 นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับเราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับผม อย่างที่2นะครับก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับในที่นี้ผมก็จะใช้ Google Chrome นะครับผม แล้วก็ต่อมาอย่างที่3นะครับก็จะเป็นไฟล์ windows10.iso นะครับ ซึ่งคลิปในการดาวน์โหลด Windows นะครับผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ลิงก์คลิปนะครับไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอย่างที่4นะครับก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับตั้งแต่8 จิกขึ้นไปนะครับผม เมื่อเราเตรียมทั้ง4อย่างครบแล้วนะครับเราก็จะเข้าที่เบราว์เซอร์นะครับ มาที่ค้นหานะครับพิมพ์คำว่า Rufus Download นะครับ เมื่อเราเข้าที่ Rufus Download แล้วนะครับก็จะแสดงหน้าต่างค้นหานะครับให้เลือกที่ rufus.ie นะครับที่เว็บนี้นะครับ เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งครับก็จะมี ที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ข้างล่างนะครับให้เราเลือก Rufus 3.14 นะครับกดคลิกไปเลยครับ เมื่อมาถึงหน้าต่างโฆษณานะครับให้กดที่คำว่าปิดนะครับ ไฟล์ rufus.exe นะครับก็จะดาวน์โหลดลงมาข้างล่างอัตโนมัติเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับทำการคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ กด Yes เพื่อเข้าสู่โปรแกรมนะครับผม เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะครับเราก็สามารถปิดเบราว์เซอร์ลงไปได้เลยนะครับ ตัว Rufus นะครับก็จะแสดง USB ที่เราเสียบเข้าไปนะครับซึ่งในที่นี้ผมใช้ USB ของ Kingston นะครับ K2 นะครับผมซึ่งมีพื้นที่8 จิกนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้บันทึก ไฟล์ Windows 10 นะครับไว้ที่ Desktop นะครับ ตอนนี้เราก็จะ select ไฟล์ Windows 10 จาก Desktop เข้ามาในโปรแกรม Rufus นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Open นะครับ ตรง Image Option นะครับ ตัวนี้เราจะเลือกเป็น Standard นะครับ ต่อมานะครับตรง partition นะครับ ก็จะมี MBR นะครับกับ GPT นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราเลือกผิดนะครับ การติดตั้ง Windows เราก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ และทำให้ไฟล์เสียหายได้นะครับ MBR นะครับก็จะเป็น BIOS รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นจอฟ้า ส่วน GPT นะครับก็จะเป็น BIOS รุ่นใหม่ BIOS ที่มีหน้าต่างคล้ายๆที่มีเมาส์นะครับ เป็น GUI ขึ้นมาให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ พวกนี้ก็เราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ให้เรากด Start ไปได้เลยนะครับผม ก็กดโอเคลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Status นะครับ ก็จะทำการติดตั้งไฟล์ลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเราก็จะรออยู่สักครู่นึงครับ จนกว่าจะเต็มนะครับผม เอาละครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ตรง status นะครับ ก็จะขึ้นแสดง Ready นะครับ ตรงนี้ให้เราโค้ดปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ เรามาดูในแฟลชไดรฟ์เรานะครับ แฟลชไดรฟ์เรานะครับที่8จิกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไปเหลือแค่2จิกกว่านะครับ ก็จะมีไฟล์ Setup นะครับ แล้วก็ไฟล์ Boot เหมือนกับใน CD ที่เราใช้ Boot Windows นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ไปใช้ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ